ยังจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมเรื่องของนายบุญพร้อมกับจูนลูกสะใภ้ที่ไปมีเรื่องมีราวทะเลาะกับยายทองถึงขนาดจิกหัวแล้วก็ลากไปกับพื้นแล้วชาวบ้านรวมตัวกันไล่ครอบครัวนี้ออกจากชุมชนเพราะไม่พอใจที่มาทำร้ายยายทองนี่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนกระทั่งมันบานปลายเสื้อน้ำเงินคือลูกสะใภ้ที่ชื่อจูนส่วนที่นั่งอยู่กับพื้นคือนี่ฮะยายทองนะฮะเสื้อสีขาว จูนพยายามจะลากยายทองกลับเข้าบ้านแล้วชาวบ้านเองเขาต้องมาช่วยกันปกป้องยายทองเอาไว้นะฮะเพราะกลัวว่าจูนจะทำร้ายแม่ผัวจนกระทั่งบานปลายไปเมื่อวานเราเพิ่งเล่าให้ฟังคือชาวบ้านรวมตัวกันขับไล่แล้วครอบครัวนี้ยอมขอขมายกขันห้าขอขมาชาวบ้านคนก็ถามว่าเอ้าแล้วทำไมไม่ขอขมายายทองล่าสุดคุณผู้ชมครับนายบุญพร้อมลูกชายหัวแก้วหัวแหวนพาลูกกับเมียคือจูนเนี่ยนะฮะกับลูกของตัวเองเนี่ยไปขอขมายายทองแล้วยายทองหนีหลบไปอยู่ที่บ้านของหลานเนี่ยนะฮะดูภาพตอนที่ทั้งบ้าน ไปกราบเท้าขอขมายายทองฮะ
จักเที่ยบัดนี้
จังใดก็อย่าถือโทษกดเจียงลูกเด้อแม่เด้ออีหยังคือกันเด้ออยากไปลูกบ่ได้ว่า อยากอยู่ทั้งนี้ลูกก็บ่ได้ว่า
บาดนี้ จะสักเป็นจักเที่ยบัดนี้แม่ยกโทษให้ที่หลังบ่ได้เด้อ
นี่ฮะบุญพร้อมกับจูนเนี่ยนะครับซึ่งเคยก่อเรื่องทำร้ายยายทองที่เป็นแม่ของตัวเองเนี่ยยกขันห้าไปคุกเข่าเลยแล้วก็บอกว่าขอขมานะแม่ขอให้ทุกอย่างมันจบแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชมครับนี่คือภาพตอนที่จูนเขาเอาขันห้าไปขอขมา ประเด็นคือผู้สื่อข่าวเราบอกว่า เอาจริงๆนะ ทั้งบุญพร้อมทั้งจูนแล้วก็ลูกที่มาเนี่ยคือเมามาก็เนี่ยฮะสุดท้ายพอขอขมาเสร็จปั๊บไม่มีใครติดใจเอาความจะเมาหรือไม่เมาแต่ขอขมากันแล้วเป็นแม่ลูกกันก็ให้อภัยกันสีหน้าของยายทองเองก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยนะฮะแต่ถามว่าแล้วยายทองจะกลับไปอยู่บ้านลูกชายกับลูกสะใภ้ไหม
ค่ะ
ยายทองคงไม่ไปแล้ว
อืม
ขออยู่ที่บ้านของหลานคืออรไทยดีกว่าไม่อยากจะกลับไปเจอเรื่องเดิมๆอีกเข็ดแล้วนี่นะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ